เตรียมตัวไว้ล่ะ
ไอ้หนู
อาซาน ตระกูลชู เมื่อวาน มีอาการโคม่าลึกลับหลายครั้งในเมืองของเรา สาเหตุโดยละเอียดอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ชูโจวของเราเต็มไปด้วยหายนะจริงๆ
นี่ รีบตื่นได้แล้ว
ฉันหวังว่าคุณหลี่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่าง
ถึงเวลาที่มู่หลงเจิงจะต้องพูด
เกิดอะไรขึ้น หืม มันรู้สึกเหมือน นี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึกในตอนนั้น พลังทางจิตวิญญาณของสถานที่ที่ผู้คนอาศัยอยู่ตอนนี้แห้งแล้งเกินไป
ฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้นในเวลานี้ พลังจิตวิญญาณของฉันฟื้นฟูขึ้นมาอย่างแท้จริง และฉันสามารถหาแม่ของฉันได้ในเวลานี้ เป็นไปได้ไหมว่า เบิกเนตรอมตะ ตอนนี้พลังจิตวิญญาณเริ่มพรั่งพรูทุกที่ แต่พลังจิตวิญญาณเหือดหายไปตรงนั้น มีคนกำลังดูดซับมันโดยตรง ตรงนั้น หืม
นายท่าน นี่คือ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ